สบายดีพ่อแม,ม่พี่น้องมดสุภูสุคนนัน่งเฝ้าแบกินหญ้าตามเคยพี่น้องมืง้อนี้อาจจะยากหน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่าฝนตกห้ากนแล้วก็ mm hmm. มีไลยทานท่ามกันเข้ามาเนาะ mm hmm. เกี่ยวกับกันเลี้ยงแบพี่น้องวิดีโอนี้เราจะมาเว้าเรื่องบันห้าหลักๆของกันเลี้ยงแบเอาเนะเาะเอาสิมา ว่านำกันเนาะมาลมกันเบิง้งบรรหหลักของแต่ละคนเป็นแนไได้เนาะแต่ว่าสำหรับเห่าแล้วจะบาเบาเรื่องพญ,ญาติเนาะตอนนี้เรื่องพญ,ญาตินี่พอจัดการได้อยูพี่น้องเอ้ยบรรหหลักของเห่าก็คือเบาเรื่องอาหารเนาะการคาดแขนอาหารนี่แหละเลี้ยงแบจากระบบฟารมเนาะกลายมาเป็นไล่ทุ่งเราบ้านี้ ไลยทงแล้วเนาะปันห้าข้องกันเลี้ยงไลท่ทงนี้ก็คือว่าเคดนี้กับฮักพอมีอทงกว้างอยู่แต่ว่าคือว่าผ่านมาไลา่คลิปเนาะฝนบอมีฝนทิ้งซวงมาเนาะมาไลา่เดือนก็เลยว่าแห้งแรงเลือกเกินพี่น้องเอ้ย หลังจากว่าแห้งแล้งบ่มีหญ้าให้กินแล้วฝนตกลงมาแบบนี้อะก็เลยว่ายากหน่อยนึงเพราะว่าแบ่นี่นิสัยแบนี่จะบ่กินหญ้าเปียกปานได้เนาะเจอหญ้าเปียกแล้วก็บ่อยากกินล่ะไหลท่งนี่ก็จนเมื่อยพุ่นล่ะพี่น้องแล่นนํามันกันเป็นมือที่ว่าแดด มือธรรมดานะสบายเนาะมีหญ้าแบบนี้หญ้าแห้งแบบนี้ก็กินได้อยู่มือที่ว่าแดดนี่ปล่อยเข้ามาแล้วก็มานั่งเฝ้าแบบนี้นั่งยูทูบน้อยแบบนี้เนะาะเฝ้าอยู่ประมาณสัปโมงครึ่งห้าซ่องสมโมงนี่ถือว่าอิ่มแน่นเลยแหละตอนแรงนะน,นี่เนาะแต่ว่ามือนี้ได้แล่นนะ่ะมันบ่เมนไงเพราะว่าหญ้าเปียก ฝนห้ากระตกแล้วพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้สิคำละตะเวนเริ่มรับผู้ละตะเวนตกละขันตะเวนบ่ตกนี่่บยู่พี่น้องขันบ่คัน,คนี่่อยู่แท้ๆเมื่อก,กี้นี้แลนไปแลนมาจนเมื่อยอันแลนหลัดแบรนี่นะเพราะว่าหยาเปียกแล้วโบกินเนาะแลนไปทางหน้าติ๊กเพราะว่า ว่งกินน้ำหวยหนาตลอดเนาะแดีว่าเดี๋ยวนี้เมันเริ่มสีํำแล้วก็เลยว่ายุดเนาะแต่ว่ายังแตกกระแจกระจ่ายกันบางโตพุ่นอยู่แคมป์ลาพุ่นแต่ว่ากันกเข้าไปในปลาพุ่นกับอนะไรเนาะมีส่วนเบี้ยยางพลาอยู่พุ่นแล้วก็มีส่วนมันต้นอยู่พุ่น บางจุก็ยังอยู่ทางลุมนะเขตนี้เป็นเขตที่ว่ามีซื้อเสี่ยงทางด้านยาซุปพี่น้องประชาชนเขตนี้เนาะไถลือถือว่าเห็ดยาซุปกันไล่ทงนานีนเกือบเต็มทงนาในเห็ดยาซุปก่อนนี้เขากับปอยยากอยู่ไรทงแบบนี้นะตอนนี้เพิ่นเก็บยายักว่าหมดละ สีวาเกีดนี่นะเก็บหมดละอะไรว่าสามารถปล่อยแบรเลาะได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนส่วนยาซูปคือกันเนี่ยใบยาซูป่เปนเก็บมาละอันนี้ถือว่าหล่อธาตุสีตัดทิมเพื่อเห็ดหนาช่วงฝนสีมานีเนาะแต่ว่าตอนนี้ไปห้าฤดูฝนุน ก่อนเศษหนานี่เหาสมาสรถปล่อยแบได้เต็มที่เอาฝาหองคึมค right ึมอยู่พี่น้องคิดว่าฝ้นสีมาอีกเนาะเนี่ยมา <rec testify> เราแลกมาแล้วเนี่ยย่อยมาแล้วเด่นจะน้อยก็แลนเคาคอกยาวยาวแล้เคาเาอยู่นี่ซื้อเนาะข้างคอกนี่ไม่ได้ไก่เพราะว่าอ่าส่วนเห่าตัวนี้เนาะส่วนแบเานี่จะอยู่กลางทงนาเลยพี่น้อง ยาวไปฮอตตีนผูตัวนั้นพุน่นก็เลยว่าปล่อยสบายอยู่ช่วงนี้ส่วงราดูฟ้นส่วงเห็ดหนาเนี่ยเห่ากาบับโบงออยู่แล้วเนะาะเห่าไม่ได้ปล่อยออกมาไรทงแล้วส่วนยาเนี่ยกับถันอยู่เนาะเพราะามันปงไหวอยู่ส่วงนั้นนะยาที่ว่าถันกับแบอยู่ที่ว่าส่วงระดูฟ้นนี้ บ่จําเป็นต้องได้ไลฟแบบนี้บ่มาเฝ้าแบบนี้ถือว่าสบายไปแบบนึงอันนี้ล่ะคือบรรหารักเฮาพี่น้องเอ่ยเว้าเรื่องอาหารการกินขาดแคลนอาหารบ่แม่นว่าเฮาเลี้ยงหลายแล้วอ่ายากเนาะเลี้ยงน้อยก็ยากคือกันช่วงนี้น่ะอาหารบ่พอคืออยู่ข้างนี้เนาะ อยู่ฟางนี้ขึ้นไปทงผูตัวนั้นเห็ดลงังคาตัวนั้นมานลางาังคาตัวนั้นอันนั้นก็จะเป็นไทยบ้านนี่เพิ่นเลี้ยงแบคือกันพี่น้องแแบสิบเสาโตเสาปลายโตนี่ส่วนเพิ่นก็นกว้างเนาะแต่ก็ยังเอาบ่อยูขันสิสะโพกใส่ส่วนหญแยมมันบ่ขึ้นเลยต้องได้มาไล่ทงคือกันเนาะเลี้ยงน้อยเลี้ยงไล่ก็ได้ไล่คือกันพี่น้อง น,นี่คือบรรทัด5ลักเลยแต่สบายอยู่บนว่าแบนีมันบ่กินมดมือซิซะเาแบ่งเวลาเนาะเบิ่งไหลอนีเข้าไปคุมกันมันอยู่ไกลมูกไกลเข้าไปๆไปหามูเจ้าไปไปห,หามูไป,ไป,ไปสกสะแตกสายบน,นึงนสิ ยกไปไป,ไปกินนนำมูอยู่พุนอยู่เป็นกลุ่มแต่ว่าความจริงแล้วมันก็โบ,บนี่ไปใส่ตรงเนาะทังว่าตัวได้ตัวหนึ่งยยกมูออกไปทั้งเวลาเข้าคากนี้ยังได้มันก็บมากลับมาคือเกา อูดีอยู่เนาะจู่ทางอยู่เพราะเห็นมูจังน้อยกับแลนนำกันละโอเคเนาะบรรหาหลักข้องเหากับประมาณนี้แหละพี่น้องแล้วก็เอาบรรยากาศการไล่ชงมาเบ่งนำกันแบบนี้แต่ละทานดเดะเลียงแบะบรรหาข้องทานเป็นเล้วได้พี่น้องเอ้ยมาแชร์ประสบการณ์นำกันได้ Tantat can bé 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 nó. bé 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 ้อยตนี่เฮ็ดจังได้ก็ได้แต่ว่าซองลอยตนิ่นีเนาะมันเหื่อยหนำนหนึ่งเลยถ้ายาผุวโภก็ได้นี่แลนไปห้าก,กันเอาได้ไงยาวๆเลยเจายกระจายออ๋อฝนกับกำลังสิมาเนาะโอเคพี่น้องก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก็เนานะใครมียังประสบการณ์ จังได้ก็มาแชร์แลกเปลี่ยนบเทเรียนกันพี่น้องรือว่าทานได้ยักรึกษาเกี่ยวกับเรื่องแบนี่ก็ถักเข้ามาได้เนาะโอเคเจอกันคลิปต่อไปพี่น้องจัดการเอาตอนเขาคอกันเพราะฝนกำลังมาแล้วโอเคเจอกันคลิปต่อไปบายที